สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะพูดถึง Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่นะครับ หลังจากที่ปล่อยมาได้พักหนึ่งแล้วครับ ก็คือเวอร์ชัน ยี่สิบสอง เอช สอง นะครับ ยี่สิบสอง เอช สอง นะครับ ก็ปล่อยมาได้พักหนึ่งครับ มีฟีเจอร์เยอะมากมายเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Windows สิบเอ็ด ในเวอร์ชัน ยี่สิบสอง เอช สอง นะครับ มีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราขัดใจตั้งแต่เราใช้ Windows สิบเอ็ด เนี่ย เราขัดใจมากเลยนะครับ ว่าเราไม่สามารถ เอ่อเอาไอคอนต่างๆนะหรือ shortcut ต่างๆนะมาวางไว้ตรงนี้ได้นะ ตรงตรงบาร์ตรงนี้ครับ คราวนี้เวอร์ชัน สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอช สอง เนี่ยสามารถทำได้แล้วนะครับ เช่น เราจะโปรแกรมนี้วางตรงนี้ครับปึ๊บเห็นไหมคือสามารถวางได้แล้วเป็น shortcut อ่าอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไร taskbar ใช่ไหม taskbar ข้างล่าง เอาออกก็ออกได้ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ อันที่สองนะครับ อย่างที่สองก็คือเขามีโปรแกรมตัดต่อมาให้ครับ ชื่อว่า Clipchamp อ่า Clipchamp ตรงนี้ครับ ก็เป็นโปรแกรมตัดต่อของทาง Microsoft นะครับ ที่ติดพ่วงมาให้กับเจ้าตัว ยี่สิบสอง เอช สอง นะครับ ก็ลองเล่นแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างใช้อาจจะงงๆนิดๆนะ เพราะว่าเราต้องมาเรียนรู้กันใหม่นะครับ แต่ใช้ไปใช้มานะก็เริ่มง่ายนะครับ โดยเป็นโปรแกรมตัดต่อที่มี template มาให้แล้วนะครับ เราก็เลือก template ไปครับ เราจะตัดต่อ YouTube ตัดต่อวิดีโอเพื่อใช้งานแต่งงาน ตัดต่อวิดีโอทั่วไปนะครับ มันก็จะมี template มาให้เรานะครับ ก็อาจจะดีตรงที่ว่ามี template แต่จะเสียเวลาตรงโหลดนิดนึงนะครับ พอเวลาเราเล่นแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมี template มาให้เรานะครับ คือก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งแต่งเอฟเฟกต์ของของเราเองนะครับ ก็จะมี template ให้เราเลือกนะครับ เยอะมากมายเลย มีเสียงเอฟเฟกต์ให้เราใช้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งโหลด มีสต็อกวิดีโอนะครับ มีสต็อกภาพให้นะครับ ก็คือเป็นการเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอผ่านแบบมี cloud เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแบบไม่นั่งหาเสียง ไปหาวิดีโอไปหาภาพประกอบนะครับ ในนี้เขามีหมดเลยนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ข้อความก็จะมีลูกเล่นให้เราเห็นไหมครับเนี่ยก็มีข้อความแบบลูกเล่นให้เราแล้วเนี่ยก็เป็นโปรแกรมตัดต่อที่ดีตัวหนึ่งนะครับ อย่างต่อมานะครับอ่าเดี๋ยวออกมาก่อน ตรงที่เป็นอ่า Windows นะครับ กดปุ่ม Windows ปุ๊บ ตรงเนี้ยที่เป็นปักหมุดไว้เห็นไหมครับ ปักหมุดไว้ ตรงที่ปักหมุดไว้เนี่ย เราสามารถโยกได้ย้ายได้นะครับ เช่นคลิกขวาย้ายไปด้านหน้า ปักหมุด เห็นไหมครับ สามารถเพิ่มอ่าตรงนี้ก็เหมือนแบบเป็น shortcut นะฮะทำให้เรากดได้เร็วขึ้น ถ้าเราไม่อยากเอาไอคอนไปวางไว้ที่หน้าจอรกๆนะครับ เรากดตรงนี้ปุ๊บ เรากดเลือกได้เลยนะครับ อย่างต่อมาที่อัปเดตที่เห็นชัดๆแบบชัดเจนเลยนะครับ ก็คือตัวปรับเสียงลดเสียงนะครับ ถ้าเรากดปรับเสียงลดเสียงเนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่ข้างล่างตรงนี้แทนเห็นไหมครับด้านล่าง เห็นไหมครับมันอยู่ด้านล่างนี้แทน นี่ครับ ปกติเราจะอยู่ด้านซ้ายมือบนถูกไหมครับ ตรงนี้ ก็จะย้ายมาอยู่ข้างล่างแทนอ่าก็ ถือว่า เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าอย่างต่อมานะครับ สมมติว่าเราเปิดหน้าต่าง Windows งานแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถเอาเมาส์นะครับ คลิกซ้ายค้างนะครับ ตรงตรง Title Bar นะ แล้วก็เลื่อนไปข้างบนครับ มันจะมีช่องให้เราใส่ตำแหน่งนะครับ เช่นเอาวางไว้ตรงนี้ ครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราใส่ สมมติว่าเราใส่เป็นแบบนี้ ปุ๊บ มันก็จะเหลือด้านซ้ายมือให้เราทำงาน ไอ้ด้านขวามือให้ทำงานแบบนี้เห็นไหม โอเคนะครับ นี่เห็นไหมปุ๊บนี่เลย นี่ก็คือตัวอย่างนะครับคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอช สอง นะครับ ที่ถูกอัปเดตไปเมื่อนานนี้ครับ ก็มีฟีเจอร์ประมาณนี้นะครับ